ครับเอ่อสเอ่อสวัสดีครับไม่ไม่ทราบว่าคุณเอ่อฝันอยากเห็นประเทศไทยเป็นยังไงในอีกสิบปีข้างหน้าครับ
ก็อยากให้ประเทศไทยมีอากาศบริสุทธิ์น่าอยู่เหมือนประเทศทางแถบยุโรปหลายๆประเทศ แล้วก็อยากให้ประเทศไทยมีต้นไม้เยอะๆ แล้วก็มลพิษน้อยลง ทั้งมลภาวะทางอากาศทางเสียง แล้วก็มลภาวะทางน้ำคือทุกอย่างอะค่ะ อยากให้มีเอ่อเพราะว่ามลภาวะต่างๆทำให้คุณภาพชีวิตประชากรต่ำลง การที่มีมลภาวะ ทางอากาศลดน้อยลง มีสภาพอากาศที่ดีขึ้น จะทำให้คุณภาพชีวิตของประชากรสูงขึ้น
อืมครับเออแล้วโดยส่วนตัวแล้วคุณจะร่วมทำให้ฝันนั้นเป็นจริงได้ยังไงครับ
ก็ ถ้าเอ่อ โดยส่วนตัวทุกวันนี้ก็คงใช้รถอีโคคาร์ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า
แล้วมีอะไรไหมครับ
ก็แต่ว่าถ้าเกิดสมมติในส่วนอื่นๆก็คงเอ่อ มีการ รณรงค์อย่างเช่นเอ่อ เหมือนเวลามีโครงการอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการในการรณรงค์ต่างๆอย่างเช่นการลดการปล่อยควันดำการ ใช้บริการ รถสาธารณะมากขึ้น พวกระบบขนส่งมวลชนการใช้บริการระบบขนส่งมวลชนมากขึ้นการพยายามปั่นจักรยานหรือว่าเดินในระยะใกล้ๆค่ะ
อืมครับโอเคแล้วสุดท้ายคุณมีอะไรอยากจะเอ่อฝากถึงคนรุ่นใหม่คนอื่นๆด้วยไหมครับ
ก็เอ่อคิดว่าคนรุ่นใหม่ควรที่จะใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะว่า ในในอดีต เหมือนสิ่งแวดล้อมมันอาจจะไม่ได้แย่เท่านี้คนก็เลยยังไม่ได้ใส่ใจมากยังพยายามใช้ทรัพยากรต่างๆโดยไม่ได้คำนึงถึงผลเสียแต่ว่าในปัจจุบันนี้มันเริ่มมีผลกระทบต่างๆมากขึ้นแล้วที่เห็นได้ชัดก็อย่างเช่นสุขภาพของประชากรทางระบบจากการสำรวจในหลายๆปีพบว่าระบบทางเดินหายใจของประชากรมีปัญหามากขึ้นนั่นส่วนหนึ่งมาจากมลภาวะทางอากาศเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งจำเป็นมากที่
อืม
วัยรุ่นไทยหรือเยาวชนไทยทุกคนต้องหันมาใส่ใจกับ ปัญหาพวกนี้เพราะไม่อย่างนั้นแล้วรุ่นต่อๆไปอาจจะแบบ เป็นหนักกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ